สวัสดีค่ะเพื่อนๆ 안녕하세요 นะคะ ก็ชื่อจ๋านะคะวันนี้นะคะก็อยากจะมาฝากช่อง YouTube นะคะ ชื่อว่า JAH MA SHARE นะคะให้กับเพื่อนๆนะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะถ้าชอบกดไลค์และใช่กด subscribe นะคะ ก็วันนี้วันแม่นะคะ ก็จ๋านะคะก็อยากจะเชิญชวนนะคะเพื่อนๆทุกคนนะคะ บอกรักคุณแม่แบบ society นะคะล้อเล่นนะคะ <laughs> ไม่ใช่นะคะ social distancing นะคะทุกคนนะคะโอเคนะคะก็ถ้าใครอยู่ห่างไกลคุณพ่อคุณแม่นะคะก็สามารถโอบกอดกันได้นะคะ ถึงตัวจะไกลนะคะ แต่ใจเราใกล้นิดเดียวนะคะเพื่อนๆนะคะ ก็วันนี้นะคะอยากจะมาฝากไว้นะคะ แล้ว ช่องเนี่ยช่องของจ๋าเองค่ะที่ชื่อว่า JAH MA SHARE เนี่ยจ๋าจะมาแชร์อะไรนะคะ จะมาแชร์สายความรู้หรือเปล่า ข้อมูลหรือเปล่า หรือจะมาในสายแบบบันเทิงหรือเปล่า ตลกหรือเปล่าคะ <laughs> นะคะ หรือจะมาแนวในสายแบบ fit firm fun หรือเปล่า หรือจะมาแนวแบบในสายแบบว่าโยคงโยคะเอะอะโกะหรือเปล่า หรือจะมาแนวสายแบบ ธรรมชาติหรือเปล่าปลูกต้นไม้หรือเปล่าหรือจะมาสายแบบว่าดิจิทัลถ่ายรูปหรือเปล่านะคะ ก็อยากให้เพื่อนๆนะคะติดตามชมกันนะคะว่าในคลิปถัดไปนะคะจะมาช่อง JAH MA SHARE จะมา สายไหนนะคะ หรือจะเป็นสายหวานสายแต่งหน้าหรือเปล่า ไม่รู้ไม่บอกนะคะ นะคะ ก็นะคะอยากฝากนะคะช่องเอาไว้ด้วยนะคะ นะคะ ก็เป็นครั้งแรกนะคะที่ได้มาทำนะช่อง YouTube นะคะสไตล์จ๋าคือจ๋าเป็นคนที่แบบว่า พูดเลยนะคะสคริปต์มีน้อยมากนะคะ แล้วก็ เป็นคนสดใสนะคะร่าเริงนะคะ ก็จะมาแชร์ช่องนี้นะคะให้กับเพื่อนๆนะคะแนวสดใสร่าเริงนะคะ ผ่อนคลาย เอ๊ะ หรือจะเครียดมากกว่าเดิม <laughs> ไม่รู้นะคะ ก็เดี๋ยวต้องคอยติดตามกันนะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆค่ะ อยากแบบว่าให้จ๋าพูดอะไรหรืออยากให้ช่อง JAH MA SHARE ค่ะ ทำอะไรก็สามารถคอมเมนต์ได้นะคะ หรือถ้าจ๋าพูดเร็วก็คอมเมนต์ได้ หรืออยากจะแบบว่าแนะนำอะไรก็คอมเมนต์กันได้เลยนะคะ นะคะจ๋าก็จะมานะคะ ให้ช่องนะคะ JAH MA SHARE นะคะออกรายการนะคะ หรือว่าช่อง channel นี้นะคะทุกวันพฤหัสนะคะ ตอน2 ทุ่มตรงนะคะ เจอกันนะคะทุกวันพฤหัสได้นะคะ ที่ช่อง JAH MA SHARE นะคะ ถ้าถามถึงว่าชื่อ JAH MA SHARE เนี่ยใครตั้งให้นะคะต้องขอบอกนะคะว่าเพื่อนสนิทตั้งให้ค่ะนะคะอนาคตนะคะจ๋าจะเชิญนะคะ เพื่อนคนนี้นะคะเข้าสู่ช่องด้วยกันนะคะ มาแชร์มาแบบพูดคุยกันนะคะ เป็นข้อมูลดีๆ หรือว่าสาระดีๆนะคะ ก็นะตั้งชื่อให้เพื่อนสุดที่รักนะคะ ก็วันนี้นะคะก็ขอฝากช่อง JAH MA SHARE ใน YouTube นะคะ ให้กับเพื่อนๆด้วยนะคะ ถ้าชอบนะคะกดไลค์ถ้าใช่นะคะ ก็กดติดตามค่ะนะคะ แล้วเจอกันที่ช่องวันพฤหัสหน้า2 ทุ่มนะคะ กับช่อง JAH MA SHARE อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย เย้